อ่าพี่น้องสุขสบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งกันและทั้งไกลมื้อนี้พวกก็ส่องนิดดวงคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มีหยังหลายพี่น้อง ลาบไก่พี่น้องบ่มีอาหารกินพี่น้องก็เลยลาบไก่พี่น้องนี่ ลาบไก่กินพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง นี่อาหารนะพี่น้อง มื้อนี้ลาบไก่เด้อพี่น้องเด้ออันตัวนี้วันนี้ผักแล้วแล้วมาคั่วพี่น้องก่อนสิลาบพี่น้อง คั่วก่อนพี่น้อง นี่ คั่วมันจะสุกพี่น้อง ใส่เกลือใส่แป้งนัวพี่น้องมันก็สิสุกพี่น้องนี่ หน้าตาขึ้นมานี่พี่น้อง ตัวนี้ขั่วพี่น้อง ขั่วมันสุกก่อนพี่น้อง ตัวนี้ต้มพี่น้อง กำลังต้มพี่น้องนี่เบิ่งต้มไก่พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไก่ กับบ่ใหญ่ไปได้พี่น้อง นี่ ไก่พอดีสำการนี่พี่น้องคืออยาก ลาบก็เลยพากันลาบกินพี่น้อง ลาบสู่ทีมงานกินทีมงานเมื่อมาเลยพี่น้องวันนี้วันนี้อยู่นาเพื่อเดียวเนาะเดี๋ยวกับวันนี้เขาเมื่อตำลังพี่น้อง เดี๋ยวเอากับข้าวเขาเมื่อพี่น้องวันนี้วันนี้นอนบ้านพี่น้อง พาลูกสาว นี่ลูกสาวบ่อยู่พี่น้องลูกสาวเป็นไข้พี่น้อง ก็เลยเข้านอนบ้านพี่น้องวันนี้ลาบไก่เขามากินพี่น้อง นี่ ตัวนี้กำลังคั่ว นี่ตัวคั่วเขานี่ คั่วแล้วก็สิไปลาบใส่เครื่องปรุงมันพี่น้องไปเดี๋ยวเอามาปรุงตอนลาบกันพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตปรุงไว้เลยพี่น้องเด้อ ปรุงไว้ก่อนตัวนี้ เดี๋ยวสิข้างตัวนี้ต่อพี่น้องตัวต้มนี่พี่น้อง อุ่นตัวต้มต่อพี่น้อง ไปเดี๋ยวมาเบิ่ง ตัวนี้ตัวนี้สิลาบพี่น้อง ตัวนี้ ลาบกินพี่น้อง เที่ยอยู่ให้อยู่นาพี่น้อง มีจริงก็จับไก่มาต้มมาลาบกินพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตหั่นผักกันเลยพี่น้องเด้อใส่เครื่องปรุงใส่ยังก่อน นี่ หั่นผักหั่นยังเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องมาเดี๋ยวมาปรุงกันบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตใส่ข้าวคั่วกันเลยพี่น้องเด้อ เชื่อเชื่อ ใส่ข้าวคั่ว ใส่จังหน่อย ข้าวคั่วใส่ใส่มันหอมไหมน้องใส่สีลายจังหน่อย เดี๋ยวใส่พริกคั่ว นี่ขออนุญาตใส่พริกคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใส่ลายพี่น้องเผ็ด บ่ค่อยมักเผ็ดปานใดพี่น้อง อืม กล้องกับมีกล้องคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่พี่น้อง ลาบไก่แบบบ้านๆเฮาแหละพี่น้องเอ้ย ได้อยากมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ ลาบไก่แบบ ลาวๆเฮานี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้ผักมุ่นเด้อพี่น้อง พอได้มีตอนยุบนะพี่น้อง ให้มีน้ำจักน้อยพี่น้อง นี่ เบิ่งลองซีมเบิ่งมันขาดยัง ขออนุญาตซีมก่อนพี่น้อง อันนี้เขาคั่วมันสุกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งขออนุญาตซีมก่อน อืม อืม ผักอะไรพี่น้อง ขาดยังเบิ่ง อืม ผักอะไรผักอะไร เบิ่งใส่ พริกนิดหน่อย เป็นนัวนี่ใส่ไปแล้วเลยพี่น้องวันนี้ปรุงแต่ตอน ตอนคั่วเลยพี่น้องให้มันเข้ากันพี่น้องเป็นนัวกับเกลือพี่น้อง พอดีแล้วพี่น้องปรุงพอดีเลยกะ คั่วได้เลยพี่น้อง น้ำส้มมันกะถ้าน้ำยกใส่หมูแดงกะ ตัวต้มมา เอาใบมะขามใส่แล้วเขาเอาน้ำต้มมันมาเฮ็ดน้ำคั่วพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเลย แดงช่วงนี้มันบ่ค่อย สะอาดปานใดพี่น้องมันกิน ขี้จะเดือนขออนุญาตเลยพี่น้องเด้อ มันบ่มันบ่สะอาดปานใดอีก ถ้าใส่มันแดง ถ้าใส่หมูแดงนี่ก็คักเลยพี่น้อง แต่วันนี้บ่ใส่ ก็เลยใส่น้ำส้ม มะขามเอาพี่น้อง นี่พี่น้อง เบิ่งกินเบิ่ง อือฮึ เข้าท่าแล้วพี่น้อง อืม แซ่บแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักลงอืมผักเมียงผักเมียง อู้อยู่นานเลยพี่น้องอืม โอ้ เดี๋ยวขออนุญาต เอาผักลงพี่น้องเด้อใส่มือยุบเลย อืม โห้ยเลยพี่น้อง <coughs> ว้าย อืมอันนี้มีขานะพี่น้องขาตะไคร้นำ นี่พี่น้อง อืมฮึข้าวห่อนๆตุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกันเด้อ มีต้มน้ำได้ อืม ผักแล้วก็ไปคั่วพี่น้อง ที่ลาบนี่มันแซ่บพี่น้อง เฮาเฮาซอย เอาแต่ซีนมันเลยกะเครื่องในยังมัน เฮาก็ไป ไปคั่วพี่น้องฝักซีนมายังมันแล้วก็ไปคั่ว คั่วแล้วก็ปรุง ใส่เกลือเป็นนัว แซ่บแล้วก็ มาเฮากับบ่ต้องปรุงหยังเลยใส่แต่ข้าวคั่วพริก ผัก โอเคเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สีสันอยู่ที่ว่านี่พี่น้อง นี่ อันนี้ลาบตอนพี่น้อง ถ้าลาบหมุนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องผักหมุน แต่นี่คือลาบตอน อืม เบิ่งผักอืม ผักขี้เม็กนี่สุดยอด อือฮึอืม แซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งขออนุญาต จะคำกับพี่น้อง อืมเข้าก็ เต็มติ๊บเลยเนี่ย ติ๊บบางใหญ่เลยพี่น้อง โอ้มือก็ดำไปแล้วเนาะมือ เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยทับกับตาลพี่น้องหาเงินนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ อืมก็ใส่ปุ๋ยมันเนี่ยพี่น้องเอ้ยเสียหญ้ายางหญ้ามันเนี่ย อืมพี่น้อง ขออนุญาตซิมเลยพี่น้องเด้อ กินให้พี่ให้น้องเบิ่งสักคำ อืม เบิ่งเอาน้ำมันไปก่อน นี่พี่น้อง อือฮึ คำเข้าใหญ่ๆพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย อือฮึ อืม สุดยอดความแซ่บ อืม ก็จะได้แบ่งมากินอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย อืม ลาบนี่คือลาบ เบิ่งเอาอีกจะคำก่อน อยากเข่าไปแล้วมากินกันไปแล้วพี่น้องอยู่บ้านไปแล้ว อืม เดี๋ยวที่จะคำอืม จะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง อืม อืมคำเข่าใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม คักเลยพี่น้อง อืม เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนนี้มันนี่ขออนุญาตห่อยไว้พี่น้อง ต้นมีดแหละพี่น้องเอ้ย อืม ลาบแบบบ้านเฮา เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเบิ่งต้มก่อน ไปมาตัวนี้เอาแคนไว้ โอ้สมเด็กก็ได้หลายแท้ ขออนุญาตแคนไว้เด้อพี่น้องเด้อ คำบอกแคนนี่บ่ได้กินเลยพี่น้อง แมว ดื้อครับ เดี๋ยวเบิ่งต้มก่อน ต้มก็น่าสิได้แหละพี่น้อง น่าจะโอเคแหละ ต้มมัน ก้อยก้อยก้อยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิ่งพี่น้องต้ม จะให้พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง ต้มไก่บ้านเฮาพี่น้อง ต้มไก่แบบบ้านๆพี่น้องนี่ ขาดอย่างเดียวพี่น้อง ขาดพลังใบพี่น้องนี่พี่น้อง เบิ่งซีมก่อนพี่น้อง อือฮึ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยต้มนี่ คักเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องนี่ อือฮึ อะไรบ่คัก บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องบ้านเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ขออนุญาตลูบกล้องหน่อยพี่น้องเด้อกล้องอาจสิมัวจักหน่อย ถึงอายฮ้อน